สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกท่าน มื้อนี้ยายใสก็ได้มีฝันมาฝากสดๆ ร้อนๆ อีกแล้วจ้ะ เป็นฝันคืนวันพระเนาะพี่น้องเนาะ ฝันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ อันนี้แฟนยายใสฝันเด้อค่ะ เป็นคืนวันพระจ้อยพี่น้อง ฝันคืนวันพระ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ สดๆ ร้อนๆ พี่น้อง ตื่นขึ้นมาแฟนยายใสก็เลยมาเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เพิ่นฝันว่า มีเด็กน้อยผู้ชายพี่น้อง เด็กน้อยผู้ชาย แม่พาไปหาหมอ หั้นบ่จักดอกว่าเพิ่นเป็นอิหยัง บัดทีนี้พอไปอยู่โรงบาลแล้ว แฟนยายใสก็อยู่หั่นล่ะ คือจั่งปรากฏว่า คือจั่งคล้ายๆ ว่าเด็กน้อยผู้นี้สนิทสนมมาโดนแล้ว สนิทสนมแฟนยายใสนะพี่น้อง ก็เลยมาเล่นนำ มาเล่นนำแฟนยายใส บาดทีนี้หมอก็เลยมาตรวจ บาดทีนี้มาตรวจเด็กน้อยผู้นี้ มาตรวจแล้วหมอน่ะบอกว่ารักษาบ่ได้ว่าซั่น บาดแฟนยายใสก็เลยเว้ากับแม่เด็กน้อยผู้นี้ว่า โรงบาลหมอนี่ดี จั่งซั้นจั่งซี้นะ คือเว้านำเพิ่นน่ะนะ แนะนำนะ ก็สนิทสนม คือลักษณะสนิทสนมกับแฟนยายใสว่าซั่นเถาะ เด็กน้อยผู้นี้ บัดทีนี้เด็กน้อยผู้นี้หมอก็บอกว่ารักษาบ่ได้ดอก แฟนยายใสก็เลยมองไปเห็นแผ่นหลัง อยู่ด้านหลัง เด็กน้อยผู้นี้เป็นแผล ถูกงูพิษกัด แต่ว่าเห็นเป็นแผลอยู่ บาดทีนี้หมอก็เลยบอกว่ารักษาบ่ได้ดอกว่าซั่น ต่อมาเด็กน้อยผู้นี้ปรากฏว่าตาย พอเด็กน้อยผู้นี้ตาย ก็ยังเป็นห่วงแฟนยายใสอยู่ ก็เลยมา แล้วมาบอกแฟนยายใสว่าบ่ได้ลา ก็เลยสิมาลาว่าซั่น พอมาลาแล้ว แฟนยายใสน่ะอยู่ชั้นสอง เด็กน้อยผู้นี้อยู่ชั้นล่างพุ้นเนาะ อยู่ข้างล่าง เลยยื่นใบ เป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนตัวเลขสามตัวใส่ในหั้น แล้วยื่นให้แฟนยายใส แฟนยายใสก็ยังบ่ทันได้เบิ่ง ก็เลยบอกเด็กน้อยว่า ให้ไปดีเด้อ บ่ต้องเป็นห่วง บ่ต้องมาอาลัยอาวรณ์ในโลกมนุษย์ ดีแล้วที่มีเพื่อนมานำ คือเพื่อนเด็กน้อยน่ะ สองคนมานำนะพี่น้อง มีเด็กน้อยมีหมู่ บ่เพิ่นตายไปแล้วก็ยังมีหมู่อยู่ว่าซั่น บ่เหงาดอก มีหมู่ไปนำอยู่ว่าซั่น สองคนเด็กน้อยพามาหั่นล่ะ ก็เลยยื่นหั่นล่ะใบให้ แฟนยายใสก็เลยยื้อเอา เพราะว่าเด็กน้อยอยู่ข้างล่าง แฟนน่ะอยู่ชั้นสอง แฟนยายใสน่ะ บัดทีนี้ก็เลยมาเปิดเบิ่ง บัดทีนี้พอเด็กน้อยยื่นใบกระดาษให้แล้ว แฟนยายใสจับเอาแล้ว เด็กน้อยก็เลยหันหลัง หันหลังกลับแล้วก็หายไปเลย พอแฟนยายใสเนี่ยมาเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งล่ะเป็นเลข เห็นเลขบัดทีนี้ 893 พี่น้อง ก็เลยเห็นเป็นตัวเลข 893 เบิ่งเกิ่งอยู่ บาดนี้ในความฝันน่ะ แฟนยายใสว่ามันสิเที่ยงว่าซั่น สิซื้อทันบ่ว่าซั่น เบิ่งเกิ่งอยู่วันเถาะ 893 ในความฝันน่ะว่า โอ้ย สิทันบ่ มันเที่ยงแล้วนี่ สิไปหาซื้อเลข ว่าสิไปหาซื้อเลขนี่นะพี่น้อง มันสิทันบ่ว่าซั่น เว้า แฟนยายใสเลยสะดุ้งตื่นเลยพี่น้อง นี่ล่ะ 893 ว่าซั่น เด็กน้อยบอก ผีเด็กน้อยบอก สำหรับคลิปนี้ยายใสก็ได้มาแชร์ฝัน แบ่งปันเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านเด้อพี่น้อง นั่นล่ะ เป็นเพียงความฝัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อันยายใสมาแบ่งปันความฝัน จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ